อ่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับ เหมือนเคยนะครับ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ วันนี้นะครับ
เหมือนเคยปะ
เหมือนเคยครับไม่ไปไหนครับ ที่เก่าเวลาเดิม
เคยอะไร
อยู่ในซุ้มครับ
เคยไปไหน
ไม่เคยไปไหนครับ
<laughs> ไม่เคยไปไหน
อืม
อยู่ที่เก่าที่เดิม ทำไมไม่ได้ไปไหนเลย
จากภูเก็ตนะครับนี่
โอ
จากภูเก็ตมาไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ
้
เดินทางมา
เนาะข้ามข้ามอะไร
ข้ามทะเลข้ามเกาะมานะครับ
ข้ามเกาะมาเนาะโอ้
อืม มาให้เด็กคุณสวนสิริทรัพย์มากนะครับ อยู่ที่ศูนย์พุทธศึกษานะครับ
โอ้โหดู มีของตัวเองหรือเปล่านะกาแฟดูกาแฟนะคะ
นี่ครับ
อยากจะเปิดกล่องด้วยค่ะดู
เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องมาลุ้นกันนะครับว่า
สงสัยได้กลิ่นเจ้าดู
ไหน
กาแฟกาแฟได้กลิ่น
อืมใส่จะได้กลิ่นของทะเลหรือเปล่าครับเพราะว่า
เออเพราะว่ามามาจากเกาะเนาะ
มาทางทางเกาะน่าจะเป็นอาหารทะเลนะครับ เรามาลุ้นกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับอืม
อืม
อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดเลยนะครับ
ตรงนี้ทำไมมีรอยอะไร บาดลงไปนะ
อืมก็นี่ก็มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ
อืม
การเดินทาง
มาจากภูเก็ตนะคะ
จากป้าอ้วนนะครับนี่
ต้อง ขอขอบคุณนะคะ ของฝากนะคะ ยังไม่รู้นะว่าเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ
วันนี้ไม่มีหมูเบรนรอลุ้นนะครับ
ไม่มีหมูเบรนมาลุ้นเลย พี่เพนก็ยังไม่เลิกเรียนค่ะวันนี้
วันนี้กีฬาสีครับเป็นแนวนี้
อืม ก็เลยเลิกค่ำ อ้าว พี่เพนโทรมา เดี๋ยวเดี๋ยวขอรับสายแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะต่อนะคะ เมื่อกี้พี่เพนโทรมาบอกว่าให้ไปรับที่โรงเรียน ต้องไปรับก่อนไหมพ่อ หรือว่าจะแกะต่อ
โอ้แกะต่อเลยครับ
โอแกะก่อนให้พี่เพนรอก่อนใช่ไหม
อืม
เพราะว่า
รอขนาดจะรอได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวมันจะค้างใช่ไหม
โอ้เทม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 โอ้โห
ทำทำ โอ้ อะไร โห นี่คืออะไรบ้าง
ขนมนะครับขนม
โอ้ มีขนม นี่รองท้องได้ นี่คืออะไร อ่านออกไหมล่ะ
ปลาจิ้งจกสามรส
เฮโบโบย จริงนะ ไหนปลาจิ้งจกเอาหืม ปลา จิ้งจั่ง มันจิ้งจกว่าบอกนะ จิ้งจั่งเหรอจิ้งจั่งสามรส
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีนะครับว่าข้างในมีอะไรนะครับ
อ๋อ ไหนเก็บออกเก็บออกเดี๋ยวมันเห็น
โอ้ อันนี้น่าจะเป็นทุเรียนอบ อบอบทอด
ทุเรียนทอด
เนาะทุเรียนทอดนะครับ
มีอบมีทอดด้วยเอ้า
มีสองถุงน่าจะฝากมาให้หมูดำนะครับโอ้หมูแดงนะครับ
โอ้ อืม
นี่อะไรเนี่ย โอ้ นมเปี๊ยะครับนมเปี๊ยะ ไส้ ถั่วฟักอ่า
ใส่ถั่วฝัก
จะไส้ถั่วฟักเนาะ
เหรอ อ๋อมีถั่วมันฟักอ๋อนึกว่าถั่วฟักชื่อถั่วฟักหน่อย
นี่ อ่า นี่อะไรนะครับโอ้นี่เป็นน้ำพริก
นี่อะไรอีก โอ
โอ้
มีน้ำพริกด้วย
้ โอ้มีอันนั้นด้วยครับนี่
โอ้นี่นี่นี่ของโปรดเขาเลยนี่
หิมพานต์ โอ
นี่เขาขอนะอัน้นี้นะ ชอบมากเลยนะคะนี่
โอ้นี่ครับขนมไม่ไม่ใช่มันมีชื่อหรือเปล่า
เออมีชื่อหรือเปล่าไปชอบของเขาดูก่อนเผื่อฝากไปที่อื่นด้วยนะคะ มีไหมมีรายชื่อไหม
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อไม่มีแสดงว่าเขาจองได้นะคะนี่ อันนั้นอะไรคะ
โอ้นี่หมึกครับหมึก
โอ้มีปลาหมึกแห้งด้วยนะคะ
หมึกแห้ง อืม
ทีละอย่างไหน
หมึกแห้งจ้า
อืมหมึกแห้งเอามีอะไรอีกคะ
ขนมไส้สับปะรดครับ
อืม
แป้งแป้ง
แล้วก็
อันนี้อะไรนี่
แต่ขนม
ขนมผูกพัน
<laughs> จริงเหรอ
อืม
ไหน
กินแล้วจะมีความผูกพันนะฮะ
ผูกพันขนม เวเฟอร์ ชื่อเขามั้ง <laughs> โอ้เป็นชื่อร้านเขา
อ่ะมาครับเก็บมาคืน
อืม อ่ะ ก็อะไรอีก ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด
ยังครับยัง อ้วนนี่ทำไมหนักเหรอ น่าจะเป็นกะปินะครับนี่
ฮะ ปิเหรอ
อู้นี่อะไรนะนี่ ไอ้ที่เธอชอบอ่ะ
ลูกเกดเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
นี่พุทรา
โอ้ลูกเกดเออโอ้ ไม่แต่ของชอบเลยนะนี่
นี่กะปิครับโอ้กะปิเราลืมเอาไปกินที่วัดสมานนะครับ
<laughs>
นี่ครับโอ้กะปิครับกะปิ
อืม
แล้วก็มี อะไรนะนี่ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
คาราเม
ขนมลูกอมอ่ะ
อันนั้นมันเป็นเหมือน
กล้วยหอมนะ
อ๋อเออเออเออกล้วยกวน
อืม
อ๋อมันจะหนึบหนึบใช่ไหม
ใช่ครับ หมดแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นสาหร่ายทะเลนะครับ
อืมไว้ให้หมูแบนทำอะไรนะซูชิ
ใช่ครับอันนี้ก็
ได้ไหมทำได้ไหม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับของฝากนะครับก็เราได้กินหลายวันอยู่นะครับ
โอ้ ได้หลายวันอยู่นะคะขอบคุณป้าอ้วนมากๆเลยนะคะส่งตรงมาจาก
ใช่ครับที่ส่งมาให้เรานะครับ
ภูเก็ตนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็ส่งไปคืนแล้วค่ะน่าจะ อีกวันสองวันน่าจะถึงป้าอ้วนเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
โอ้มีทั้งขนม
เก็บไว้ลังคืนนะครับเก็บไว้ลังคืน
นี่นี่นี่เจ้ายังไม่ได้นำอะไรนี่ มีอะไรบ้างเนี่ยอันนั้นคืออะไรชมพูชมพูนะ หมึกเส้นเหรอ
หมึกปรุงรส
อ้าว หมึกปรุงรส
เออหมึกปรุงรสนะครับนี่ เนี่ยหมึกปรุงรสปรุงรสโอ้
ปรุงรส
ปรุงรสอันนี้ก็น่าเป็นหมึกปรุงรสเหมือนกันนะครับนี่จะเป็นสีขาว
อืม
อันนี้น่าจะเป็นอะไรแดงๆนะนี่
หมึกเหมือนกัน
นี่หมึกปรุงรสเหมือนกันครับโอ้ไม่แต่ของอร่อยๆนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ย
อืม
ไงก็ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับอืม
อืมมีทั้ง มีทั้งอาหารหวานและอาหารคาว
ครับ
มีทั้งปลาจิ้งจก
ปลาจิ้งจก
เอาเขาพูดตามเจ้าปลาจิ้งจั้ง สามรสนั่นเป็นยังไงเนาะปลาจิ้งจั้งนี่
เดี๋ยวเราชิมครับตอนชิมมันจะเป็นปลากรอบๆนะครับ
อืม เออ
อืม
นี่แต่ที่ถูกใจนะคะ สองอย่างนี้เลยค่ะ นี่ ลูกเกดกับ อามะม่วงหิมพานต์นะคะ คนอ้วนเขาก็จะชอบอะไรมันๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็โอ้ย เป็นน้ำจิตน้ำใจที่ป้าอ้วนฝากมาให้นะครับโอ้ยดีใจมากนะครับดีใจมากเลย
นี่ถ้าหมูเจอนะคะเพราะว่าไม่ได้แกะกล่องนานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีงานแห่อะไรครับ ที่หาดแห้งเราก็จะเอาไปงานช้างได้ด้วยนะครับ
ใช่โอ้เหมาะเหมาะเหมาะปลาหมึกนี่ไปงานช้างแล้วก็ไปทอด
อืม
อ่าหรือว่าไปย่างช่วงเช้าเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> หอมหอม
ที่หาข้าวเหนียวสักสิบบาทก็จบแล้วนะครับ
อืม เอาข้าวไป
อ๋อ
จบโอ้ไปงานช้างได้
เก็บไว้ลังคืนนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปต่อที่
ที่ไหน
อ่า ในพุงนะฮะ
<laughs>
ส่งต่อในพุงนะครับ
อืม
เอายังไงก็ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ทางภูเก็ตนะครับที่มี
ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
น้ำจิตน้ำใจ มอบอาหารให้กับเรานะครับ กับหลายๆท่านนะครับที่มอบให้มาในช่วงที่เราไปวัดสมานนะครับก็ ถือว่าเราได้กลับมากินที่บ้านนะครับอืม
ใช่ยังยังยังมีเก็บอยู่ในตู้นะคะทั้งปลาแห้งปลาหวาน
ใช่ครับ ปลาเค็ม
โอ้หลากหลายค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ก็ประหยัดอ่ากับข้าว ได้หลายมื้อหลายเพลานะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือบรรยากาศในยามเย็นนะครับหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ
ยามเย็นยามค่ำนะคะ วันนี้บรรยากาศไม่ใช่มืดนะแต่ดูเหมือนครึ้มๆเนาะ
เหมือนฝนจะตกนะครับ
เออครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะแต่ว่า
ไม่ตกครับ
ไม่ตกนะคะแต่ว่าครึ้ม
แต่แต่ถ้าตกก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะหญ้าจะได้มีแรงหน่อย
โอ้ โอ้ถ้าตกก็ยิ่งหนาวเลยสิ
อืม นี่ก็จะอาบน้ำมาแต่วันนะครับ
ช่วงนี้ช้างของเราไม่ได้เดินเลยจันยองวันนี้ไม่ได้พาเดินสักเชือกเลยใช่ไหม
โอ้ยไม่มีเวลาหยุดเลยครับมาแต่ประชุมก็ทำความสะอาดต่อนะครับ
อืม อืม แล้ว <laughs> นึกว่ามาแต่ประชุมแล้วก็
นะ ก็
อ่าเฝ้าเปลต่อ
โอ้ไม่ได้เข้าปีครับไม่ได้เข้าปีทำงานนะครับทำงาน
อันนี้สองควานคุณไปไหน
ไม่รู้ครับหายอีกแล้ว
วันนี้หายควานทั้งวันเลยวันนี้
เรื่องธรรมดาครับต่างคนต่างมีธุระนะครับเนาะ
อืมอืม โอ้ดูพี่แซมจะทำอะไรดูดูดู นนนนนน คันนะคะคัน
ไม่ได้ถูนะครับไม่ได้ถูถึงวันแล้ว
อืม
ครั้งก็ถูทุกวันนะครับทำความสะอาดให้ทุกวัน พาเดินนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้พาเดินนะครับ
อืม
ก็
ยังไม่ว่าง
ยังไม่ว่างครับธุรกิจเยอะครับช่วงนี้
อย่างเช่น
ธุรกิจหลายๆอย่าง เช่นก็ พักผ่อนหลังนะครับ
อืม
หลังไม่ค่อยสบาย
ตั้งแต่ไปไปวัดสมานนี่ยังไม่ได้พักใช่ไหมไปวัดสมานนี่ไม่ได้เอนหลังใช่ไหม
ไม่ได้เอ็นหลังครับมาเอ็นที่บ้านนะครับ
อืมก็เลย อ่ารวบยอดใช่ไหม
รวมยอดเขาเรียกว่ารวมยอดสิบห้าวันนะครับ
อืมรวมยอดสิบห้าวันมามาเอนหลังที่ซุ้มน้ำเงินค่ะ
อ่า
ช่วงนี้ก็เลยเอ็นเอ็นเป็นเป็นหลัก
ใช่ครับอ่ายังไงก็
เพราะว่างานแห่ไม่มี
ท่านใดที่ยังสนใจตะกรุดนะครับอืม
อืม
ก็ยังมีนะครับยังมีนะครับยังมีเหลือ
ยังมียังมีนะคะ
อ่าเราก็จะผลิตเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้
เพราะว่ายังยังเหลืออะไรนะเขาเรียกอะไร ของขลัง หรือเขาเรียกอะไรนะ
ของของของอ่าเขาเรียกว่าวัตถุมงคล
เออยังมีอยู่นะยังมีนะคะ
ที่สำคัญยังเหลือนะครับอืมอย่างเช่นอ่า
หางแม่น้อยก็ยังมี
หางมันน้อยก็ยังมีอ่าหางหล่นของขวัญเมืองก็ยังมี
อืม
เล็บเท้าของพี่แซมหล่นก็ยังมี
อืม
ฝ่าเท้าก็ยังมีนะครับ
เออ
ฝ่าเท้าของพี่ขวัญก็ยังมีนะครับอืมถือว่า วัตถุมงคลยังยังเหลือเยอะอยู่นะครับยังเหลือเยอะอยู่ท่านใดที่ยังไม่มีไว้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับอืมเป็นวัตถุมงคลแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเมตตามหานิยมนะครับอืม
ครอบครอง อืม อืมมีสรรพคุณอะไรบ้าง
โอ้มีหลายอย่างนะครับโอ้
สมมุติ อืม
อย่างเช่นหางนี่ก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีไม่งามนะครับอืมแล้วก็ลกช้างนี่ก็เป็นเกี่ยวกับอ่า เขาเรียกว่าอะไร
เมตตา
เมตตามหานิยมนะครับส่วนเล็บเท้าช้างก็เรียกว่าช้างไปเหยียบตรงไหนก็ คือก็สามารถข่มขู่ได้ทุกที่นะครับอืมประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
อืม
กาแฟ
งาล่ะงา
งาก็เป็นของซุ้มของเย็นนะครับ
อืม
อืมก็จะประมาณใช่ครับ
ของบารมี พอประมาณนั้นนะคะ
ก็ ถือว่าใครไว้มีไว้ครอบครองดีนักเลงนะครับไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลก็เหมือนกับว่ามีบารมีช้างคุ้มครองตลอดนะครับอืมไม่ว่าจะเดินทางไปทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกนะครับ ไปทิศไหนก็มีคนดูแลหมดนะครับอืมแต่ว่า
แสดงว่าทุกอย่างมวลสารในนั้น
เป็นของดีหมดนะครับ
ดีทุกอย่างนะคะอ่าอย่าลืมฝากด้วยนะคะ
ใช่ครับอืม
อ่าฝากค่ะ คุณจะลุกไปไหน ทำงานให้เสร็จ
เอายังไงก็ฝากด้วยนะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าท่านใดต้องการปฏิทินก็สั่งจองมาได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ของควานเล็กนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 แปด สอง เก้า สาม หก นะครับ อย่าลืมอย่าพลาด ในมวลสารที่เขาเรียกว่ามีพลังนะครับอืม
อืม แล้วก็ขอบคุณนะคะ
อ่ะยังไงก็ขอบคุณป้าอ้วนอีกครั้งหนึ่งครับทางภูเก็ตนะครับที่ส่งอาหารอร่อยๆมาให้เราได้กินนะครับ
อีกครั้งนะคะ
อ่ะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับนะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการนะครับการเงินก็น่าการค้าก้าวไกลร่ำรวยร่ำรวยนะครับอ่ายังไงก็อย่าลืมในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ